สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับ มีเรื่องมาอัปเดตพูดคุยกันอีกแล้วครับผม วันนี้ฮะพาบินตรงไปเลย บินตรงขึ้นเครื่องบินปี๊ดไปหาพ่อบาบินนะฮะ ตอนนี้นะอ้าว
หาพ่อ อ๋อพ่อ daddy โอ้
ฮะพ่อบินฮะอ่า
daddy
อ๋ออันอันนี้สำเนียงน้องเหรอหรือยังไง
เฮ้อไม่ใช่ สำเนียงคนข้างบ้านนี่แหละ
อ๋อ ตอนนี้ฮะกำลังตั้งข้อสงสัยอยู่นะฮะว่า พ่อบาบินทำไมมีคีย์บอร์ดภาษาไทยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวการจะพิมพ์ได้ได้นี่คือมันต้องมีคีย์บอร์ดใช่ไหมหรือมันลงโปรแกรมได้ปะ
เปลี่ยนภาษาได้ไง สมมุติถ้าพ่อบินเขาใช้ในโทรศัพท์เขาก็เปลี่ยนเลือกได้
อ๋อ
add เพิ่มได้
อ๋อ
อ่าแซวเฉยๆฮะว่าพ่อบาบินแอบไปซื้อคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้
ฝากใครหิ้วหรือเปล่า
อ่า ก็นี่แหละฮะ คุณพ่อบาบินนะฮะเขาก็ออกมาพูดถึง documentary ที่จะเกิดขึ้นนะฮะผมใช่ไหมกิฟ
ใช่ เมื่อวานเราพูดเลยนะ วันที่สิบสามใช่ไหมพรุ่งนี้แล้วดิ
อ่าใช่ใช่ใช
พรุ่งนี้แล้วที่โตลอนโตนะคะเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่มาก
่
แล้วเขาจะเปิดตัวเอ่อ documentary เขาเป็นสารคดีเกี่ยวกับแบรนด์หรูที่อยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว โอ้โห นี่ถ้าเทียบความงามนี่เหมือนความงามแวมไพร์นะ อยู่มายาวนานมากนะแอดโปยนะ
โอ้ใช่ฮะนานมากเลยแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของบูการีนี่ได้ยินชื่อแบรนด์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมเขาแบบโด่งดังมานานมากแล้ว
ได้ยินนะถามว่าได้ใส่หรือเปล่า
อ๋ออันนี้ไม่มีโอกาสนะฮะ
คราวนี้ที่เมาเรื่องของแป้นคีย์บอร์ดพิมพ์ไทยเผื่อใครอาจจะเห็นแล้วมองผ่านๆเนอะคือหลังๆเนี่ยคุณพ่อเขาก็พิมพ์หลายภาษา
อ่า
เดี๋ยวจะอ่านตรงภาษาอังกฤษให้ฟังก่อนไหมแอปเปิลนะ
ขอขออนุญาตข้ามไปภาษาไทยเลยแล้วกันนะ
เอา <laughs> ไม่จะแปลจะแปล
อ๋อได
จะแปลให้ฟัง้คร่าวๆนะคะ
นึกว่าแอดกิฟจะโชว์สำเนียงนะฮะ
โอ้ยแต่เช้าเลยเหรอ เดี๋ยวลูกเพจมึน
<laughs>
ก็คุณพ่อนะคะ คุณพ่อนะ ก็โพสต์คลิปน้องเสร็จแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนะคะ ก็มีเป็นภาพนี้ออกมาเป็นภาพเหมือน cover ของตัวภาพยนตร์เขานะคะ แล้วก็มีภาพน้องลิสสุดเซ็กซี่ด้วย ก็คือเรียกว่าโพสต์พิเศษและรูปนี้นะคะ ก็บอกว่า thank you so much นะคะ ขอบคุณน้องลิสมากๆ แฮชแท็กนะ เรียกน้องมาเสร็จสรรพ แล้วก็บอกว่าสำหรับความรักที่น้องมีต่อบูการีนะคะ แล้วก็กับสำหรับ คืออะไรแอดบอย
ไอ้ที่แอดกิฟแปลไม่ออกหรือเปล่า
อ๋อแปลไม่ออก อ๋อเปล่าลิ้นมันพัน
อ๋อ
สำหรับการแบบมาแสดงให้นะคะใน Inside the Dream งี้
อ่า
ก็มันบอกแบบมันเป็นอะไรที่เป็น document film นะ ก็คือสารคดีนะสารคดีที่แบบว่า luxury มาก ๆ เลย แล้วก็จะปล่อยพรุ่งนี้แล้วด้วยนะ ที่ Toronto Film Festival นะคะ แล้วก็ขอบคุณเป็นภาษาเกาหนึ่งที ขอบคุณเป็นไทยอีกหนึ่งที สำหรับภาษาไทยเขาบอกว่า ขอบคุณสุดหัวใจ ถ้าเป็นฝรั่งพงจะบอกขอบคุณสุดหัวใจ อย่างเงี้ยเลย
อันนี้คือสำเนียงพ่อบาบินนะฮะแหม
ก็ไม่ใช่อีกอะข้างบ้าน
อ๋อ ก็นั่นแหละฮะ ต้องบอกว่าที่กินใจแฟนๆของน้องเนี่ย เพราะคำว่าขอบคุณสุดหัวใจของพ่อบาบินนี่แหละฮะ เพราะว่าจะเป็นการแบบขอบคุณมากๆ หรือว่าขอบคุณยังไงก็ได้ แต่ว่านี่เขาแบบตั้งใจไปสรรหาคำมาเลยนะฮะ กับคำว่าขอบคุณสุดหัวใจเนี่ย เพราะว่าสำหรับคนไทยในคำนี้นี่มันคือแบบการขอบคุณแบบสุดๆเลยนะกิฟนึกออกไหม
ซึ้งอ่า
ใช่ มันก็เลยกินใจมากนะฮะ
แล้ว แล้วอันนี้ที่เอะใจคือถ้าเป็นฝรั่งแล้วแปลมาเนี่ย มันจะไม่ได้คำว่าขอบคุณสุดหัวใจอ่ะ มันจะเป็นขอบคุณลึกหัวใจ
อ๋ออ่า
ขอบคุณถึงหัวใจเก็ตป้าอันเนี้ยคุณพ่อต้องมีที่ปรึกษาแล้วนะ
น่าจะมีการทำการบ้านเลยแหละ เพื่อคำประโยคเนี้ยประโยคเดียวนะฮะ
เออ
ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลย นี่คือการเดินเกมตลาดของบูการีด้วยนะฮะ เพราะว่าการทำ documentary ออกมาเนี่ยทำให้คนหันมาสนใจกันเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ แม้กระทั่งคนที่อาจจะอย่างแอดมินอย่างเงี้ยไม่มีเงินซื้อแน่ๆแหละ แต่ก็สนใจที่จะดู documentary ของเขานะฮะ เพราะว่าเขามีคนที่นำมาเล่าเรื่องได้น่าสนใจอย่างน้องนั่นเอง
คือแอดโบยไม่มีก็เรื่องของแอดโบยนะคะ เพราะว่าทุกวันที่หนึ่งและสิบหกแอดยังคงมีหวังอยู่นะ
อ๋อ
อาจจะแบบได้งูใหญ่ๆมาพันเลยก็ได้นะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวจะโพสต์ภาพชุมชน <laughs> แอดโบยบอกอ๋ออยากได้งูใช่ไหมเดี๋ยวไปหาให้
หลังบ้านมีอยู่นะ
สรุปแอดกิฟตายนะคะ ก็จะบอกเลยว่าช่วงนี้แอนตี้ทำงานหนักด้วยนะ เพราะว่าโจมตีน้องหนักมากหลังจากเห็นความสำเร็จทนไม่ไหวแล้วก็อักกระอ่วนไปหมดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ออกมาตอกเลย แล้วก็บลิงทั้งหลายก็บอกเลย นี่ไงจ๊ะ สปอนเซอร์ใหญ่อย่างเป็นทางการเขาเรียกว่าเป็นแบบบลิงรายใหญ่ของ lalisa มาแล้ว ก็คือคุณพ่อบาบินมา support เลยเขาเรียกว่า fanbase บ้านยักษ์ระดับ high-end นะ
ใช่ฮะ ก็ประมาณนั้นแหละอะเช้านี้เราเจอกันประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะฮะ เพราะว่าแอดอยู่นอกสถานที่อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
แอดบอยโหลดอันนี้ยังอ่ะต้องเป็นอะไร Prime Video หรอ มียัง
Prime Video ฮะ ต้องต้องจ่ายรายเดือนนะครับผม
จ่ายให้หน่อยนะ แล้วทำคอนเทนต์ให้ด้วยสองช่องเลยนะ จะดูน้อง
จ่ายแล้วดูเฉยๆฮะ ไม่ทำฮะ
<laughs> ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปเคลียร์ใจกันนิดนึง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ